ว่าสวัสดีเด้อทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ข่อยก็สิมาเฮ็ดกับข้าวแลงให้ เด็กๆกินค่ะ หลังจากกลับมาจากเลิกงาน เฮ็ดงานก็เมื่อยเมื่อยยังมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินอีก มื้อนี้สิเฮ็ดง่ายๆค่ะข่อยมีหมู หมูที่ข่อยหมักไว้แล้ว ข่อยซื้อมาจากไอ้ พูดอิหยังวะ ร้านอิหยังนั่นแหละพูดเซนนั่นแหละ หมูถูกๆนะคะ แล้วมันลดราคาข่อยก็เลยมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็หมักกับซอสเกาหลีไว้ แล้วก็แบ่งออกมาเป็นชิ้นๆใส่ถุงไว้ เอาไว้ในช่องแข็ง พอสิกินเฮาก็สิเอามาละลายน้ำแข็ง แล้วก็จั่งสิทอด บางมื้อข่อยยุ่งๆเฮ็ดงานอยู่ข่อยก็จะมีให้ลูกล่ะค่ะเฮ็ดให้กิน มันง่ายแต่มันเอาออกมาตั้งไว้แล้วมันก็ทอดกินมัน สองคนพี่น้อง แล้วก็เฟรนช์ฟรายจั่งซี้ก็ มันก็ดีเด้อสมควรที่จะมีเด้อ หรือถ้าไผรักษาสุขภาพก็บ่ต้องก็ได้ แต่ว่าบ้านข่อยต้องมีไว้ เพราะข่อยจะกินข่อยก็บ่ได้เอามาทอดแต่ข่อยมาใส่เครื่องนี่ แต่ข้าวหนึ่งห้านาทีก็ได้กินแล้ว ง่ายตัวแล้วข่อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ใส่ ใส่น้ำมันลงไป น้อยๆก็พอแล้วบ่จะใส่หลาย ฮ้อนยังนี่ บ่ได้ฮ้อนก่อน โอ้ยใส่เข้าไป หอมน้ำมันงาค่ะ ใส่ไปชิ้นหนึ่งบ่ดุ ลงไปให้หมดนี่แหละ ค่ะ อันนี้ข่อยก็ใส่เฟรนช์ฟรายไว้ในหม้อแล้วนะคะข่อยใส่ไว้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันจะง่ายในการมันจะได้สุกได้ทั่วๆน่ะนะ มันใส่ไว้นี่ ก็ตั้งไว้ สองร้อย แล้วก็เบิ่งว่าแต่ปกติข่อยว่าข่อยเอาสิบสักสิบนาทีก่อน แล้วก็เอาออกมาเบิ่งเทื่อนึงมันสุกยัง ข่อยก็ว่ามันเรียบร้อยแล้วค่ะ มันได้ที่แล้ว ทอดเฟรนช์ฟรายมันสิเป็นจังซี่เด้อ ข่อยบ่มักกรอบหลายแหมแขวเฒ่าแล้วมันหยำยาก ก็เอามาแบ่งใส่จาน เอา อันนี้ก็จานอเล็กนะคะมันกินแต่แครอทผักนะ โอ้ยมันก็จังทะลุคักแท้ เอาแล้ว ไม่ยกไปแม่ มาเอา มาเอาแม่ มาเอา ไปไปไปจานไผจานมัน หยิบของไผของมัน อันนี้จานเอลิ แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข่อยสิกินข้าวก่อนเพราะข่อยบ่อยากอ้าปากให้พวกเจ้าได้ ได้ได้เห็น ปากข่อยนะนะมันสิกว้างตัว